สมูทอีครีมดูแลริ้วรอยแผลเป็นเพื่อผิวขาวเนียนใสอย่างเป็นธรรมชาติ
ในช่วงนี้นะคะยังคงมีประชาชนบางส่วนพื้นที่จังหวัดนนทบุรีได้รับผลกระทบเขาเรียกว่าอย่างนี้ค่ะพี่หยงคะเห็นอาจารย์นะคะสมศักดิ์ขาวสุวรรณบอกว่าเรียกว่าน้ำเกิด
ครับ
เรา
น้ำเกิดนะฮะ
จะคุ้นกับคำว่าน้ำ
มีน้ำเกิดกับน้ำตาย
ครับมีความหมายว่าไงครับพี่
ค่ะ
น้ำเกิดคือน้ำขึ้นมามันขึ้นลงขึ้น
ก็คือน้ำขึ้น
อ๋อ
ตามดวง
เป็นภาวะ
แค่นั้น
จันทร์น่ะ
ปกติ
เลย
ภาวะปกติ
ตามดวงจันทร์นะคะทีนี้พอเวลาเกิดน้ำเกิดปุ๊บเนี่ยปัญหาก็คือว่าตอนนี้จะทำให้น้ำเนี่ยมีความเค็ม
ปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ไม่สามารถจะใช้อุปโภคบริโภคได้หรือใช้ได้ก็จะเป็นน้ำออกรสกร่อยๆเนี่ยนะคะคุณอนุศักดิ์ภูมิเทศค่ะลงพื้นที่นะคะไปตรวจสอบดูว่าตอนนี้เองผลกระทบมากน้อยขนาดไหนแล้วก็วิธีการที่จะแก้ปัญหาหรือว่าลดความเค็มของน้ำจะทำได้อย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้เลยค่ะ
กว่า1สัปดาห์แล้วที่เต้ต้องเดินเท้าไปไกลจากบ้านพักเพื่อไปซื้อน้ำที่ร้านค้ามาไว้ใช้ดื่มเพราะน้ำประปาที่บ้านมีกลิ่นคลอรีนและมีรสชาติที่แปลกไปเกิดจากความกร่อยจนไม่สามารถบริโภคได้
มันรู้สึกว่าเค็ม เค็มที่พอดื่มเข้าไปก็รู้สึกเค็มที่ปลายลิ้นเลยรู้สึกเลยได้เลยว่ามันกร่อย น้ำใช้รู้สึกว่ามัน ลื่นๆหนืดๆแล้วก็มีกลิ่น เสียไปอาทิตย์ที่แล้วที่เสียกับค่าน้ำไปค่อนข้างเยอะครับผม
สิ่งหนึ่งที่เป็นความหวังนั่นก็คือเครื่องกรองน้ำแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้เพราะน้ำที่ไหลออกมายังเต็มไปด้วยความเค็ม
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าน้ำที่ออกมาจากเครื่องกรองน้ำแท้ๆเนี่ยจะมีรสชาติที่เค็มและกร่อยได้ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะอุปโภคบริโภคน้ำในช่วงนี้ได้อย่างปลอดภัยครับ
นอกจากการสังเกตน้ำก่อนที่จะอุปโภคบริโภคแล้วยังมีวิธีการที่ง่ายที่สุดที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองเพื่อเป็นการปรับปรุงคุณภาพน้ำคือนำสารส้มแกว่งในภาชนะที่ใช้เก็บน้ำและตั้งทิ้งไว้30นาทีจะทำให้สิ่งสกปรกตกตะกอนลงไปนอนกับพื้นจากนั้นตักน้ำส่วนบนที่ใสสะอาดเพื่อนำไปต้มให้เดือดนานอย่างน้อย1นาทีเนื่องจากความร้อนจะฆ่าเชื้อโรคได้ 100% โดยสาเหตุที่ทำให้น้ำประปามีคุณภาพที่เปลี่ยนไปเนื่องจากปริมาณของน้ำจืดจากเขื่อนสิริกิติ์ที่มีปริมาณน้อย ไหลมารวมกับน้ำทะเลจากอ่าวไทยที่มีจำนวนมากกว่าจนทำให้เกิดน้ำทะเลหนุนสูงก่อนที่สถานีสูบน้ำคลองสำแลจะปล่อยออกสู่คลองประปา ส่งผลให้น้ำประปามีความเค็มผิดปกติในบางส่วนของจังหวัดนนทบุรีและปทุมธานี ปัญหาน้ำประปาเค็มนอกจากจะสร้างผลกระทบต่อชีวิตประจำวันแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อร่างกายด้วย เพราะมีสารปนเปื้อนที่มากับน้ำซึ่งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องเร่งแก้ไขปัญหา เพื่อให้ประชาชนใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขต่อไป เจษฎานภาพรถ่ายภาพ อนุศักดิ์ภูมิเทศ ข่าว5หน้า1รายงาน
หลายพื้นที่ที่ต้องทานน้ำกร่อยๆแบบนี้มาเนี่ยนะคะ นอกจากเรื่องของรสชาติแล้ว สิ่งที่กังวลก็คือว่า เอ๊ะแล้วแบบนี้จะเป็นอันตรายอะไรต่อสุขภาพไหม
โดยเฉพาะคนเป็นโรคไต
ใช่